ต่างหู Dior Tribal ที่ขายดีที่สุด 3 รุ่นมาดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่ค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ ในคลิปนี้เดี๋ยวโมสจะพาไปดูต่างหู Tribal นะคะของแบรนด์ Dior ก็คือต่างหูมุกที่เป็นแบบว่ารุ่นคลาสสิก ด้านหน้าเป็นมุกอันเล็ก ด้านหลังเป็นมุกชิ้นใหญ่นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นคลาสสิกเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีรุ่นใหม่ออกมาหลาย ๆ รุ่นนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาไปดู 3 รุ่นที่ขายดีที่สุดในตอนนี้กันค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปดูกันโมสขอให้ช่วยกันกดไลค์คนละ 1 ไลค์นะคะทำให้คลิปวิดีโอนี้เนี่ยอาจจะส่งไปถึงคนที่ชอบเรื่องราวแบรนด์เนมนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้คนได้มากขึ้นด้วยเนาะแล้วโมสก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปให้ทุกคนดูกันด้วยค่ะสำหรับคู่แรกนะคะจะไปเริ่มกันเลยที่คู่นี้ค่ะ อันนี้เป็นต่างหู Dior Tribal คู่นี้จะเป็น Antique Gold Finish Metal with White Resin Pearls นะคะสำหรับต่างหู Tribal เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นรุ่นที่คลาสสิกนะคะแล้วก็ไม่มีวันตกรุ่นอย่างแน่นอนวัสดุของคู่นี้ค่ะ ตัวมุกเนี่ยจะเป็นมุกเรซินนะคะเนื่องจากว่าวัสดุเรซินเนี่ยจะสามารถควบคุมสีได้ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็จะเบาด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้มุกแท้เนี่ยน้ำหนักอาจจะมีน้ำหนักมากขึ้นนะคะ เวลาใส่นานๆเนี่ยมันอาจจะให้ความสบายเนี่ยไม่เท่ากับมุกเรซินค่ะทุกคน แต่ว่าสีที่ทำออกมาเนี่ยเป็นสีที่สวยมากนะ แล้วก็ควบคุมได้ให้มันเป็นสีที่เท่ากันทุกคู่ทุกชิ้นนะ ส่วนวัสดุของตัวโลหะของคู่นี้ค่ะ ตัว CD ที่ห้อยอยู่นี้นะคะ จะเป็นโลหะที่ทำสีออกมาให้เป็นสี antique gold นะคะ ได้ inspiration มาจากตัว Tank Montaigne ค่ะทุกคน ซึ่งตัว CD แบบนี้เนี่ย ตอนนี้มันกลายเป็นตัว iconic ของแบรนด์ไปแล้ว แล้วก็ดู elegant มากๆเลย คู่นี้นะคะ made in Germany ค่ะ บอกได้เลยว่าใครที่อยากได้ต่างหูที่ใส่ได้ทุกวันนะคะ ไม่เวอร์เกินไป แต่ก็ไม่ได้ดูเรียบจนเกินไป คู่นี้เนี่ยเหมาะสมมากๆ ราคาช็อปไทยตอนนี้อยู่ที่ 21,000 บาทค่ะ และอีกหนึ่งคู่ค่ะที่หน้าตาเกือบจะคล้ายกันนะคะ แต่ว่ามีความแตกต่างกันอยู่ก็คือคู่นี้ค่ะ Dior Tribal Earring Antique Gold Finish Metal with White Resin Pearls and White Crystal ซึ่งคู่นี้นะคะจะหน้าตาเหมือนกับคู่เมื่อสักครู่นี้เลย แต่ว่าเพิ่มมาในส่วนของตัวคริสตัลนะคะที่เห็นเป็นสีแววแวววับวับอยู่ตรงนั้นนะคะไม่ใช่เพชรนะทุกคนแต่เป็นคริสตัลจาก Swarovski ค่ะ แน่นอนว่าได้แรงบันดาลใจมาจากในไลน์ของ Tank Montaigne อีกเช่นเดียวกัน มาพร้อมกับต่างหู Tribal นะคะที่ห้อยมาด้วยตัว CD Signature ของแบรนด์ ตัวโลหะของตัวนี้ค่ะก็จะเป็นสี Antique Gold เช่นเดียวกัน และตัวไข่มุกนะคะก็จะเป็นไข่มุกจากเรซินค่ะ เหตุผลเดิมคือน้ำหนักเบาแล้วก็ควบคุมสีได้ง่ายค่ะทุกคน คู่นี้ค่ะ Made in Germany อีกเช่นเดียวกันนะสำหรับใครที่อยากได้ต่างหูที่มันสามารถไป pair กับอย่างอื่นได้นะ อย่างเช่นตัวเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็นคู่ที่เป็นโลหะสี antique gold เฉยๆเนาะแต่ตัวนี้มันจะเพิ่มเข้ามาในส่วนคริสตัลทำให้คุณสามารถใส่เป็นคู่ก็ได้ หรือว่าจะใส่หนึ่งข้างก็ได้อีกข้างหนึ่งอาจจะใส่เป็นต่างหูเพชรเล็กๆนะคะ มันสามารถเพิ่มลูกเล่นได้มากยิ่งขึ้น หรือว่าตัวต่างหูเนี่ยมันจะเป็น2ส่วนใช่ไหมเป็นมุกใหญ่กับมุกเล็กใช่ไหมอาจจะเปลี่ยนด้านหลังเป็นอย่างอื่นนะคะเปลี่ยนด้านหน้าจากมุกเล็กๆเป็นตัวคริสตัลหรือว่าเป็นตัวเพชรก็ได้เช่นเดียวกัน ราคาของคู่นี้ค่ะ ที่ไทยอยู่ที่ราคา 25,000 บาทค่ะ แต่ยังไม่หมดนะ ยังมีอีกคู่หนึ่งที่ขายดีมากๆ เช่นเดียวกัน หน้าตาคล้ายคลึงกันเลย ใครที่เป็นสาวหวานแล้วบอกว่าอยากได้ต่างหูหน้าตาแบบนี้แต่ว่าเป็นสาวหวานนะไม่ได้แต่งตัวเท่ๆ สี antique gold แบบนั้นค่ะ ชอบเป็นแบบสีทองๆอะไรเงี้ยต้องไปดูคู่นี้เลยค่ะ คู่นี้เป็นต่างหู Dior Tribales Earrings Gold Finish Metal with White Resin Pearls สำหรับต่างหูคู่นี้นะคะ หน้าตาดูหรูหรามีสไตล์มากๆ มาพร้อมกับตัวมุกเม็ดเล็กและเม็ดใหญ่ซึ่งเป็น iconic ของตัว Dior Tribal นะคะ แล้วก็ห้อยมาด้วยตัว CD ที่มาจากดีไซน์ของ Tonk Montaigne อีกเช่นเดียวกัน แต่คู่นี้เนี่ยทำออกมาจะดูมีความหวาน มีความเป็นลูกคุณหนูมากกว่า ด้วยความที่วัสดุนะคะก็จะเป็นวัสดุแบบเดียวกัน แต่ว่าสีที่ทำออกมาเนี่ยจะเป็นสีแบบ gold finish ค่ะ ก็จะมีความแวว มีความวาวมากกว่า ใครที่ชอบใส่ accessory อื่นๆนะคะที่เป็นสีแววแววสีวาวๆไม่ใช่สีแบบ antique gold เนี่ยก็สามารถเอามา pair คู่นี้ได้ คู่นี้มาพร้อมกับมุกนะคะเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะคะแล้วก็ตัว CD เนี่ยประดับด้วยตัวมุกเรซินเนี่ยเม็ดเล็กๆ รอบๆ CD เลยค่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่าตัวมุกเล็กๆเนี่ยเขาทำไล่
Okay.
layer ขึ้นไปนะเป็นแบบเม็ดเล็กๆๆแล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เนี่ยมันเป็นรายละเอียดที่เขาใส่ลงไปเล็กๆน้อยๆนะคะบางคนอาจจะไม่ได้สังเกต แต่ถ้าสังเกตเนี่ยจะรู้เลยว่าเจ้าตัว layer ตัวนี้เนี่ยมันสามารถช่วยไฮไลท์ตัวต่างหูเนี่ยให้มันดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ คู่นี้แน่นอน made in Germany เช่นเดียวกันค่ะ ราคาอยู่ที่ 25,000 บาท อันนี้เป็นราคาจากช็อปไทยค่ะ ใครที่อยากฟังราคาจากช็อปยุโรปเหมือนเมื่อก่อนนะคะอาจจะคอมเมนต์มาได้ว่าอยากฟังราคาทางช็อปยุโรปมากกว่าโมสจะได้ใส่ราคาช็อปยุโรปให้เนาะแต่ว่าใครที่รู้สึกว่าดูจากเมืองไทยอยากได้ราคาไทยแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันว่าเอาราคาไทยแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวโมสจะได้ปรับไปให้นะคะ
Okay.
ใครที่ชอบอะไรยังไงนะคะอันไหนถูกใจไม่ถูกใจก็สามารถบอกเข้ามาได้เลยที่ใต้คลิปนี้ค่ะ และใครที่อยากให้โมสไปเจาะลึกไอเทมชิ้นไหนของ Dior อีกแล้วก็บอกกันมาได้เช่นเดียวกันค่ะ อันไหนน่าสนใจแล้วก็มีคนถามหากันเยอะเนี่ยเดี๋ยวโมสจะไปเจาะลึกมาให้แบบจากช็อปเลยค่ะทุกคน โอเค วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะ happy กันเนาะใครที่ตัดสินใจเลือกต่างหูไม่ได้เนี่ยคลิปนี้จะช่วยคุณได้เยอะมากเลยทีเดียวค่ะ โอเค แล้วถ้าชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้ค่ะ สามารถติดตามโมสได้ที่ช่อง Catzilla Most นะคะโมสพูดถึงเรื่องราวแบรนด์เนมแบบครบ 360 องศาเลยไม่ว่าจะเป็นข่าวต่างๆที่เกิดขึ้น แบรนด์ไหนขึ้นราคานะคะ ชิ้นไหนควรซื้อชิ้นไหนราคาตกเนี่ยก็จะมาบอกกันในช่องนี้แหละ ถ้าไม่อยากพลาดค่ะกด subscribe เอาไว้ แล้วเจอกันได้ทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์เวลา 4 โมงเย็นค่ะ หรือใครที่อยากจะเข้ามาช็อปกับมดโดยตรงนะคะ ก็สามารถ DM เข้ามาทำนัดกับมดก่อนได้นะคะ ที่ Instagram Catzilla Most นะคะหรือว่าทักเข้ามาทางเพจ Catzilla Most ก็ได้เช่นเดียวกัน มาเจอกันได้ค่ะที่ช็อป Dior นะคะบาร์เซโลนาสาขาพาเซเดกราเซียค่ะทุกคน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย adios
Let's go.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ Are you ready?
Yeah, 1, 2, 3, 40,000.
Let's go ก่อน Let's go 40,000 subscriber โอเค
Let's go 40,000 subscriber.
โอเค one two three.
Let's go 40,000 subscriber.
เย้ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
กด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
And every day I find you somewhere in my music. Pulling memories in my head and I use it. Dive in the fairy tale where everything is lucid. Every part of me knows that this girl is. And on and on and on, you are living in my song. In this world we have a baby, nothing can go wrong. I wake up from this dream and the pain kicks in. This fabricated version of reality.